นี้ วัดอุดมมงคลนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป ภายใต้อุโบสถนะครับ ครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ ถ้ำนะครับ สร้างเป็นบรรยากาศถ้ำนะครับ ด้านใน นี่ก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง ลูกนิมิตนะครับ ด้านซ้ายก็จะมี ทำบุญ พระประจำวันนะครับ ทำบุญโลงศพนะครับ แล้วก็ ไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็พระประจำวันเสาร์พระพุทธเจ้า นะ แล้วก็อันนี้เป็น พระพุทธเจ้าตอนที่ ท่านทรง อันนี้ กำเนิดนะฮะ ย้อนมาด้านหลัง ด้านหลังนะ ก็จะเป็นพระประจำวัน นะลักษณะของพระประจำวันนะครับ ในทางด้านนี้นะความพิเศษของทางด้านนี้ นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าขอพรหลวงพ่อพระหันได้นะเราลองดูนะครับว่า ท่านหันได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ศิลปะก็จะเป็นลักษณะของ ลึกนะครับ เป็นนูน เว้าลึกลงไปด้านไหนนะท่านก็หันจริงๆนะหันตามลงมาจริง นะ พระหันได้ นะครับเดี๋ยวเราไปทางโน้นที ถัดไปนะครับ ถัดไปก็จะเป็น หลวงพ่อขอพรหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เนี่ยหลวงพ่อปลดหนี้ นะครับลองดูลักษณะของ พระหัตถ์ของท่านนะครับจะเป็นผายนะครับ ถ้าเป็นปางชนะมารก็จะเป็นแบบคว่ำนะครับคว่ำมืออันนี้เป็น อันนี้คือหงายมือนะหรือหงายพระหัตถ์นะครับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ทำบุญลงศพอีกนะ ถัดไปก็จะเป็น หลวงปู่ทวด บาทนะครับ แล้วก็พระสังฆจายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงพ่อปลดหนี้กันนะครับ